พามาชมรถสวยไมล์น้อยกันอีก 1 คันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถน่าใช้งานอยู่ วันนี้มิกกี้คัดมาให้แล้วค่ะคุณพี่เป็นรถ Accord ตัว G10 นะคันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นและเป็นรถหน่วยงานนะคะ ประวัติศูนย์เลย สนใจไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะ รายละเอียดรถทั้งหมดมิกกี้มีมาฝากให้แล้วนะคะ อาชีพไหนออกได้บ้าง กี่วันได้รถนะคะ แล้วก็พอ rate ผ่อนเท่าไหร่ rate ดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่ เรามาดูกันในคลิปเต็มได้เลยค่ะ ใครที่มองหารถสวยไว้ใช้งาน รับประกันคุณภาพต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ไปดูต่อกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะ วันนี้พี่ๆ มาอยู่กันกับมิกกี้และก็รถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ มาเจาะลึกเฉพาะคันนี้เลย คัดมาให้แล้วพี่ๆ ต้องชอบแน่นอนค่ะ ทั้งเป็นรถสวย ปีใหม่ออปชั่นเยอะและไมล์น้อยมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ วันนี้เรามาอยู่กันกับคันนี้เลยค่ะพี่ๆ Honda Accord ตัว G10 ปี 2019 กับเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น คันนี้คุณพี่รถใช้งานน้อยนะคะ มือเดียว รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ เป็นสภาพโครงสร้างแบบนี้เลย รับประกันให้มากกว่า 200 รายการนะคะสำหรับตัวนี้มากันในสี Luna Silver Metallic หรือเรียกง่ายๆว่าสีบรอนซ์เงินเฉดใหม่ของทาง Honda นั่นเองคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ รุ่น 2.0 ไฮบริดนะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 25 กิโลลิตรเลย มากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนด้วยนะ ขับสนุกด้วยเบนซินนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าถึง 2 ตัวเลย แรงส่งค่อนข้างเยอะนะคะคุณพี่ หลังติดเบาะกันได้เลยสำหรับคันนี้เนาะได้ทั้งแรง ประหยัดออปชั่นแน่นความปลอดภัยสูงนะคะ จัดมากันในคันเดียวเลยมาเดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปดูรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันนะคะ รอบคันพร้อมกับเช็คตัวรถนะว่า ตรงไหนมีจุดไหนน่ากังวลหรือเปล่า และข้อดีข้อด้อยของคันนี้คืออะไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้าคุณพี่กันชนของเขาเนี่ยไม่มีรอยเลยเนาะก็ตามสไตล์ค่ะรถเกรด A นะคะ เพชรยนต์ของเราจัดแต่รถสวยๆ คุณภาพมาให้พี่ๆอยู่ละเรื่องประวัติโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำมีการันตีให้นะคะ โดยช่างตรวจสภาพ ชั้นนำเลย ที่มาตรวจรถให้มากกว่า 200 รายการเลยนะพี่ๆ ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยรุ่น G10 Hybrid นะคะ จะได้เป็นไฟแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำรวมถึงไฟตัดหมอกและไฟ Daytime แบบ Running Light นะคะ เป็นระบบ LED หมดแล้วทั้งหมดเลย ตัวนี้เนี่ยโฉมหน้าเขาจะเป็นแบบทรงคูเป้นะคุณพี่จะออกสปอร์ตนะคะ คล้ายๆ feel แบบขับรถยุโรปบางรุ่นเลยนะ เตือนกันชนด้านหน้ามีเพราะว่าเขามีตัว Cruise Control มาให้นะคะ อยู่ด้านหน้าตรงสามเหลี่ยมกลางกระจกเลยนะ อันนี้ก็คือมี Cruise Control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ รวมถึงรอบคันเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ซุ้มล้อมาดูกันต่อเลยคุณพี่ ตัวนี้ได้ยางอะไรแม็กขอบเท่าไหร่นะคะ นี่เลยล้ออลอย 5 รูค่ะ คุณพี่ขนาดขอบ 18 นิ้ว รัดมาด้วยยางบริดจสโตนเลยนะ ตัวนี้เนี่ยแค่ยางก็คุ้มแล้วนะ เป็นยางปีใหม่ไปเลย ปี 2024 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยไม่เคยปะ ไม่เคยรั่วไม่มีแตกรายงานนะ อันนี้ก็คือใช้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ พร้อมกับด้านในเนี่ยเป็นดิสเบรกแล้วเรียบร้อย 4 ล้อนะคุณพี่ ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณพี่กระจกรอบคันเดิมไหมนี่เลย เช็คจากโลโก้ได้เลยนะคะ เดิมรอบคันแน่นอน เพราะว่ารถมันไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคุณพี่ อันนี้ก็คือสวยสมบูรณ์แบบ ไมล์น้อยอีกต่างหาก เดี๋ยวพาไปดูไมล์น้อยเท่าไหร่นะ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยมีไฟเลี้ยวให้ในตัวพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ พร้อมกับมี Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อย และกระจกของเขาเนี่ยก็จะมีในเทคโนโลยีของตัว hydrophilic นะ ลดการเกาะตัวของหยดน้ำแม้จะขับใน เวลาฝนตกนะ หรือว่าไปเจอสภาพอากาศที่ไม่โอเค อันนี้ก็คือฝุ่นเกาะน้อยลง หยดน้ำเกาะน้อยลงนั่นเอง ไม่ต้องไปใส่สารเคลือบเพิ่มเลย และท้ายนะคะของเขาเนี่ยก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้มีกล้องถอยให้นะ และเป็นดีไซน์ที่มันเรียบหรูดูแพงมากๆ มากันกับสี Luna Silver Metallic นะ ดูแลง่ายนะคะ ประหยัดค่า car care ไปได้เยอะมากๆเลยเนาะคุณพี่ ป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยนะคะ 8กไก่ออ่าง 714 ค่ะคุณพี่ แล้วก็สันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยอย่างที่เห็นเลย มันดูดีทุกมิติทุกอณูเลยนะคุณพี่ ใครที่ชอบรถเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็ออปชันเยอะๆนะคะ พร้อมดีไซน์หรูๆแบบนี้ จัด Accord ได้เลยคุณพี่จากป้ายแดงของเขาเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 1,639,000 บาทนะคะ วันนี้คุณพี่เอาไปเลยค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ และก็ยังได้ไปในราคาที่หายไปเกินครึ่งเลย เหลืออยู่ที่เพียง 879,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถรองท็อปเลยนะพี่ๆรองท็อปเลยนะคะคันนี้ แถมตัว Accord เนี่ยเขามีไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่พับเบาะหลังได้นะ ใครที่ห้องขนสัมภาระยังกว้างไม่พอนะ จัดได้เลยค่ะ ตัวนี้รองรับได้หลายฟังก์ชันมากๆ แต่ว่าตัวชุดเครื่องมือแม่แรงปั๊มลมไฟฟ้ามีให้ แต่ว่าจะลดในส่วนของน้ำหนักตัวรถนะคะ ไม่มียางอะไหล่แล้วนะสำหรับรถรุ่นปีใหม่ ๆ นะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงหรือตัวยึดเนี่ยก็แทบจะไม่มีขยับเลย เพราะว่าเราเช็คได้จากเม็ดอาร์คหรือว่าเช็คได้จากหัวน็อตอย่างนี้นะคุณพี่ รวมถึงทุกจุดนะคะ รอบคัน เดี๋ยวมิกกี้ไปลองเปิดประตูท้ายนะคะ แล้วก็พับเบาะให้ดูนะ มันพับได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วห้องโดยสารเขากว้างมากๆเลย กว้างมากๆเลยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้ารูปมันไม่ชัดหรือวิดีโอมันยังแบบว่าไม่จุใจนะคุณพี่มิกกี้มีรูปรอบคันแบบ 360 องศาให้เนาะ มันขึ้นชื่อว่าแบบว่าบางคน <laughs> นิยามมันว่าโอ้โหกว้างขนาดนี้ แทบจะเท่าลีมูซีนแล้วนะคุณพี่ ด้านหลังเนี่ยก็คือนั่งกันสบายนะคะ รับรองเข่าได้พอดีเป๊ะเลย เพราะว่าด้านหน้าเขาเนี่ยเวลาจะยื่นของให้คนด้านหน้าต้องเอี้ยวตัวไปเลยนะคุณพี่ โครงสร้างหัวน็อตอะไรพวกเนี้ยมิกกี้มีรับประกันให้นะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจรถมาตรวจให้มากกว่า 200 รายการพร้อมออกตัวใบเซอร์ให้นะคะ รับประกันคุณภาพรถเกรด A 5 ดาวแน่นอนคันนี้ ไมล์น้อยเท่าไหร่พี่ๆอยากดูกันหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาคุณพี่คะ ถูกใจแน่นอน มา ตัวนี้เนี่ยมีปุ่ม Push Start แล้วเรียบร้อยมากับกุญแจ Smart Keyless นะ คุณพี่ดูเบาะด้านหน้าก่อน เป็นทรงโซฟาแบบ Bucket Seat แบบนี้นะคะ สภาพกริบเลยทีเดียว ใช้วัสดุอย่างดีออกแบบด้วยความประณีตและโมเดิร์นนะ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยได้ดีมากๆเลย คอนโซลด้านหน้ามีลายไม้กราฟิกนะคะ คงความคลาสสิกไว้และก็ยังจัดสรรปันส่วนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคุณพี่ ลองมาดูแผงประตูด้านข้างก่อน ก่อนที่เราจะไปสตาร์ทรถดูออปชันด้านในนะคะ ตัว 2.0 Hybrid Tech เนี่ยกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานแต่ได้เป็นออโต้คู่หน้า พับปรับไฟฟ้าแล้วมี Memory Seat ให้นะคะ เรียบร้อยดูแผงประตูด้านข้าง โดยรวมนะพี่ๆบุนุ่มมาเรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เป็นวัสดุลายไม้เหมือนกันกับหน้าคอนโซลเลยเนี่ยแผงประตูด้านข้างหัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลย แล้วเราลองมาดูด้านในกัน อย่างปุ่ม Push Start ของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาของตัวพวงมาลัย พร้อมกับมีตัว นี่เลยนะคะ เอาไว้ใช้งานเนี่ยแดชบอร์ดตรงนี้ถ้าเป็นตัวท็อปเขาจะมีเป็นเอาไว้เซตตั้งค่า Heads Up Display นอกนั้นมีเหมือนกันหมดเลยนะ Honda Lane Watch มีให้นะคะ แล้วก็นี่เลยนี่เลยคุณพี่มาดูด้านในค่ะ ด้านในของเขาเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้เปิดไฟให้นะ นี่ คอนโซลโดยรวมนะคะ ค่อนข้างจะออกแบบด้วยความหรูหราและความแบบว่าประณีตมากๆ อุ้ยสตาร์ทรถเมื่อกี้มีเบาะคนขับเป็นแบบ Welcome Seat ด้วยนะคะพี่ๆ มีให้เลยมีให้เลยนะ แม้จะไม่ใช่ตัวท็อปสุด อันนี้ก็คือจุดเด่นของเขา เขาไม่หวงออปชันนะสำหรับ Accord และเป็นตัว G10 คุณพี่ขับได้อีกยาวๆเลยนะ อัตราเร่งแซงนะคะก็ดีหรือว่าแรงม้าของเขาเนี่ยก็ดี เครื่อง 2.0 ก็จริงแต่เขาทำได้ถึง 215 แรงม้าเลยนะพี่ๆ แอร์เย็นมาก แอร์แยกปรับแบบ Dual Zone ได้นะคะ รวมถึงหน้าจอทัชสกรีนของเขาเนี่ย เชื่อมต่อ USB ได้ถึง 2 ตำแหน่งพร้อมกันเลยนะคุณพี่พร้อมกับมีนี่เลย ระบบ Apple CarPlay Android Auto มีให้เรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายได้เลยนะคุณพี่ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้เลย มีระบบนำทางให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับ ถ้าเป็นองศากล้องถอยนี่เลยคุณพี่ มันกว้างเป็นแบบเลนวายและปรับมุมมองได้ถึง 3 มุมมองเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณพี่จะถนัดเลยเนาะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องพวงมาลัย multifunction และความปลอดภัยที่จะได้ไป พวงมาลัยเนี่ยได้เป็นแบบทรงแบบกระชับมือพอดี วัสดุหนังที่ใช้มาเนี่ยก็ไม่ก๊องแก๊งนะคะคุณพี่ มีตัว Cruise Control ให้เตือนให้อยู่ในเลนได้นะคุณพี่ control ทุกอย่างได้จากตรงนี้เลยนะคะเนี่ย Driving Support นี่เลย ขึ้นมาใช้งาน Cruise Control มันจะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคุณพี่ จะตั้งค่าเซตเนี่ยด้านข้างไม่ให้มันออกนอกเลนหรือเตือนกะระยะด้านหน้านะคะ ก็มีให้แถมกับมีตัวเกียร์ Paddle Shift ให้เล่นสำหรับใครที่เป็นสายสปอร์ตชอบขับสนุกสนุกมันๆ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยมิกกี้คัดมาให้แล้ว เลขไมล์ของเขาเนี่ยวิ่งใช้งานไปเพียง 63,000 กิโลเท่านั้น 63,000 กิโลกับราคาที่หายไปเกือบเกินครึ่งเกือบ 50%เลยนะ ออปชันก็ค่อนข้างครบนะคะ เตือนกันชน เตือนออกนอกเลนนะคุณพี่ หรือว่าจะเป็น Cruise Control ก็มีให้เนาะ ตัวเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นเกียร์นะคะ อัตโนมัติแบบนี้ มาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้งประหยัดและขับแบบสปอร์ตนะ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติให้เนาะ ไฟเนี่ยช่องเก็บแว่นอะไรก็มี เพราะตัวนี้ยังไม่มีซันรูฟนะคะคุณพี่ แถมกับมีแอร์แบ็กรอบคัน 8 ใบเลยเนาะ แผงบังแดดมีไฟให้ครบเลยคุณพี่ เครื่องเสียงก็ดีมากๆ แต่ว่าจะเปิดเพลงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ ไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อค่ะ คุณพี่ใครสนใจนะคะ ติดต่อมิกกี้มาได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์มันสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวเราไปดูขณะเครื่องยนต์ทำงานกันคุณพี่จะได้เห็นเลยนะคะว่าสตาร์ทแบบนิ่งๆ ใช้ไฟฟ้าล้วน และสตาร์ทแบบปั่นพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยเข้าระบบไฮบริดจะเป็นยังไง ตอนนี้เครื่องมันทำงานนิ่งมากๆเลยคุณพี่ ใช้ระบบไฟฟ้าล้วนอยู่นะคะ แบตเตอรี่เขาก็ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนขึ้นชื่อว่ามันขับได้ดีมากๆเลยเนาะ200,000เนี่ยยังไม่เห็นปัญหาเลยนะสำหรับเลขไมล์ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ใช้งานกันไปได้อีกยาวๆ นี่เลยนี่เลย มาถูกคิวซะด้วยนะ พอเปิดห้องเครื่องมาปุ๊บเนี่ยเขาสตาร์ทปั่นแบตเตอรี่นะคะ เข้าไปปั่นพลังงานเข้าไปในแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนาะ เครื่องเดินนิ่งมากๆเลย ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องรวมเนาะคุณพี่ เนี่ยตัวไอพ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็น ถ้ามืดอ่ะมันจะเห็นชัดเวลามีควันพุ่งมาเนาะ อันนี้มิกกี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะ ดูแลให้นะ ในส่วนของตัวทั้งยาง ภาษีพรบแล้วก็การใช้งานต่างๆนะคะ นี่เลยคุณพี่ หัวน็อตยังไม่มีรอยขยับนะคะอ่ะความละเอียดชัดขึ้นเนาะ เบ้าโช้คเนี่ย หัวน็อตยังไม่มีขยับเลย และเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบไอ้กลมๆตรงเนี้ย อยู่ครบนี่ก็คือรถสวยเดิมคัดเกรดมาแล้วแน่นอนนะคุณพี่ นี่เลยหมุดอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่มีตัวไหนขาด ไม่มีตัวไหนหายนะ รถโครงสร้างเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนไฟ ยังไม่มีการขันการไขรอยน็อตนะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ879,000 บาท ไมล์63,000ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000 บาทคุณพี่ คันนี้นะคะสามารถเป็นเจ้าของได้เลย ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้ค่ะ เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 เท่านั้นคุณพี่ รถสภาพสวยแบบนี้นะคะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างเราที่อยากได้ทั้งออปชันล้นๆ ฟังก์ชันเยอะๆ เรื่องความปลอดภัยมาเต็มแถมยังประหยัดน้ำมันอีก มองข้ามคันนี้ไม่ได้จริงๆค่ะมิกกี้คัดมาให้แล้วนะพี่ๆ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่ เรามีทั้งตัวเทคและก็ตัวรองนะคะ ติดต่อสอบถามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะ ฝากกันไว้อีกทีหนึ่ง081 141 9094 เบอร์มิกกี้เพชรยนต์เองค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลย คุณพี่ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งโทรและก็แอดไลน์เนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนละ มีคันใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้อัปเดตได้ตลอดเลยนะ พี่ๆกดติดตามไว้ได้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคุณภาพแบบนี้ มิกกี้ตั้งใจคัดมาให้จริงๆค่ะ สนใจหารถมือสองคุณภาพราคาถูกๆ ออปชั่นเยอะๆ คัดเกรดเอ โทรได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ